สวัสดีครับ วันนี้ชิโก้จะมารีวิวตัว Tractive นะคะ เป็น จี พี เอส นะคะ นี่สำหรับติดตามน้องหมานะคะ แล้วก็จะมี Activity หลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่าในนี้มีอะไร หน้าตากล่องก็คือจะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ ในนี้พอแกะออกมานะคะ ก็จะมีตัวเครื่อง ใช่เลย คือเครื่องตัวนี้ที่ไว้สำหรับแบบจับสัญญาณนะคะของน้องหมา สามารถจับสัญญาณได้ทั่วโลกเลยนะคะ ก็คือเป็น global band เนอะอ่าเขาจับสัญญาณยังไง พี่ชิโก้ เขาจับสัญญาณโดยใช้ดาวเทียมนะคะ ตัวนี้ ถ้าเกิดสมมุติเข้าไปในป่าลึกๆ ก็ยังจะมีสัญญาณอยู่นะคะ ก็จะมาพร้อมกับอันนี้เป็นตัวเกี่ยวนะคะ ก็จะมีตัวแถมมาให้ เป็นตัวเกี่ยวสำหรับล็อกล็อกที่ปลอกคอนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จแบตนะคะ ชาร์จง่ายมากก็คือแบบด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยเราก็จุ๊บเข้าไปในนี้เลยมันเป็นแม่เหล็ก อ่ะ แล้วเราก็ไปเสียบเป็น ยู เอส บี ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ แบตเตอรี่นะคะ หนึ่งวัน เอ้ย หนึ่งครั้งต่อการชาร์จนะคะ แบตเตอรี่จะอยู่ได้ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันนะ อ่า เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ก็ไม่ยากเลย เขาก็จะมีตัววิธีการใช้งาน วิธีการลงทะเบียนมาให้นะคะ ก็ค่าใช้จ่ายนะคะ รายปีนะคะ ที่เราลงไปนะคะ ก็คือปีละ สามพัน กว่าบาท มันเป็นค่าใช้จ่ายในการใช้ดาวเทียมเขานั่นแหละ แล้วก็จะมีแบบพวก wellness พวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันแม่นยำมากๆเลยนะคะ ก็คือเราลอง เราลองแท็ก แท็กพี่ชิโก้แล้วอะ โดยการที่แบบบางทีเราเอาพี่ชิโก้ไปอาบน้ำอะไรเงี้ย เราก็ใส่ปลอกคอเข้าไปด้วยเลย เอ้ย คือมันอยู่ณจุด จุดบริเวณตรงนั้นเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันสามารถแบบ active ได้ตลอดเวลาเลยนะ ว่าแบบตอนเนี้ยน้องหมาเราอยู่ไหน แล้วที่สำคัญคือตัวเนี้ยค่ะ มีพี่ที่เขาใช้งานเนอะ เขาบอกว่าสมมุติถ้าน้องหมาเราหายอะค่ะ เหมือนหลุดออกจากบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถแบบส่งเสียงกระพริบให้เราได้ด้วยนะ แบบในระยะแบบสมมุติเราใกล้แล้วเงี้ย มันจะมีเสียงปิ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย คือมันส่ง ส่งสัญญาณส่งเสียงอะบอกเราได้เลยว่าน้องหมาเราอยู่ที่ไหนนะคะ น้องหมาบ้านไหนที่แบบชอบหายชอบหลุดนะ เราว่าแบบเฮ้ยมัน work มากเลยนะคะ มันจะมีสองตัวนะ เท่าที่เรา ที่เรา ที่เราทราบมานะคะ ก็คือจะมีตัวนี้ที่แบตเตอรี่ก็จะอยู่ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเนาะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเครื่องก็จะเล็กหน่อยนะคะ ก็จะประมาณ สี่ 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 เอ้ย ห้า สาม สาม สี่ นิ้วได้นะคะ แล้วก็จะมีอีกเครื่องนึงที่เป็นเครื่องใหญ่กว่านี้นะคะ ก็แบตเตอรี่ก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะคะ นี่เลย ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ชิโก้ทำกิจกรรมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าใน ในแอปพลิเคชันนะคะ มันมีอะไรบอกผลลัพธ์อะไรได้บ้างนะ เนอะ ของพี่ชิโก้ครับ อ่าอ๋อใช่แล้วก็ตัวนี้ นี่เราก็ใส่กับปลอกคอเลยนะคะ ปลอกคอปลอกคอคือใส่กับปลอกคออะไรก็ได้เลยนะคะ แค่ล็อกเข้าไปตรงนี้นะคะ เราก็จับสัญญาณเลย กดเปิดเครื่องชอมใช้งานลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยผ่านแอปพลิเคชันเขานะคะ ก็คือแบบได้ง่ายมากๆ บอกเลยว่ามันสะดวก คือคนใช้ไม่เป็น คนกดไม่เป็นก็คือยังกดง่ายอ่ะ เออ เรายังกดง่ายอยู่เลยอ่ะ เออ นะคะ เอออันนี้นะคะคือประกอบเสร็จแล้ว แค่นี้เองง่ายมาก แค่ล็อกตัวนี้นะคะ ล็อกแน่นอยู่นะ เนี่ย มันใช้วิธีเกี่ยว ล็อกเข้าไปในตัวปลอกคอ ง่ายง่ายมากๆค่ะ แล้วก็จับใส่คอเขาได้เลย ไป ลุย
มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็เราจะปิดแอปของเราเนอะเราเข้าไปที่แอปนี้เลย อันนี้นะคะ เราลงทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะบอกว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค คราวนี้มาดูปุ่มตรง history นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะบอกได้ว่าเราสามารถเลือกได้นะคะว่าวันไหนเวลาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบพี่ชิโก้เข้าไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันสามารถดูได้นะคะกำหนดได้เลย แล้วก็ตัว wellness ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เราชอบมากๆ ก็คือมันสามารถดูได้ว่าในแต่ละวันนะคะของของน้องหมาเราอะ่ะ มันอะแบบไปไหนมาบ้างอะไรเงี้ย มี activity อะไรยังไง burn ไปแล้วกี่แคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เนี่ยก็จะบอกได้เลย ตอนลงทะเบียนอะมันมีให้เลือกด้วยนะว่าน้องหมาเราอะเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ คือแบบมันจะแบบ work มากๆเลย อันนี้คือแบบเราให้ดูย้อนหลังเนาะวันที่ สิบสี่ อันเนี้ยเราอะใส่ให้พี่ชิโก้ช่วงบ่าย ก็ทำกิจกรรมเนี่ยค่ะ ช่วงบ่ายเนี่ย ก็จะบอกว่าแบบ burn ไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ตั้ง goal เอาไว้ อ่า วันนี้ก็จะเดินเยอะหน่อยอะไรเงี้ย เราก็ปกติอะเราจะไม่ค่อยได้ใส่ให้แบบทั้งวันอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆมันควรใส่ทั้งวันนะ เพราะใส่ทั้งวันก็จะดูรู้ได้รู้เรื่องแหละ แต่อันเนี้ยเราก็จะแบบใส่เป็นช่วงช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยเวลาพาออกไปทำกิจกรรมเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ อ่า เนาะนี่ก็จะ work มากๆเลยนะ เราชอบมากๆ ส่วนนี้ก็เป็นโปรไฟล์เนาะ add โปรไฟล์ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วแบบเขาก็สามารถแบบดูได้ด้วยนะว่าตอนนี้เราอยู่ใน rank ไหน เวลาเราทำกิจกรรมอะเนี่ย ดูดิ rank ก็คืออยู่ที่ สามสิบสอง นะคะ อยู่ที่แค่ สามร้อยเก้าสิบห้า นาทีเองอะไรเงี้ย แล้วก็เขาแยกเป็น breed ได้เนอะ ก็คือตอนเราลงทะเบียนอะมันสามารถเลือกได้ว่าแบบ เฮ้ย เราเป็น เราเป็นสายพันธุ์อะไร อ่ะของพี่ชิโก้เป็น bordercollie ตรงนี้ก็จะเป็น bordercollie หมดเลย นี่อยู่ที่ลำดับ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบ นะ นี่ของ global global อยู่อันดับนี่นี่สองแสนกว่าอะไรเงี้ย เนี่ยดูดีเขาทำกิจกรรมกันเยอะมากเลยอ่ะเขาก็แบบมีแข่งกันด้วยนะ local นะคะ อยู่ใกล้ละแวกใกล้ๆเรานะคะ เนี่ยเขาก็จะทำกิจกรรมเนี่ยน้องๆทั้งหลายน่ารักมากเลยดูสิ ส่วนเพื่อนนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ add ใครมาสามารถ add เพื่อนได้นะ เช่นแบบเพื่อนเราอ่ะใช้ใช้ตัวนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถแบบลิงก์ได้ดูกิจกรรมด้วยกันได้อะไรเงี้ยเราเราชอบมากเลยอันนี้ อ่า เนี่ยค่ะ เราก็สามารถดูได้เนาะ โอเค ก็ add profile อะไรอย่างเงี้ยง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะก็คือเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดกับปลอกคอเขาเนอะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับพี่ชิโก้ก็คือแบบมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันจะอยู่ในขนแหละเออ มันก็จะตรวจจับอย่างนี้นะคะ เครื่องจะประมาณนี้เราเปิดเรียบร้อยละ อ่าพี่ชิโก้วิ่งได้ วิ่งได้ไหนจารอดอยู่ไหนจารอดอยู่นี่เอามาให้แม่ก่อนเร็ว เขาจะจับแบบ activity ทุกอย่างของน้องหมาได้หมดเลยนะคะพี่ชิโก้ไป งับ ก็จะแบบ burn เป็นแคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าแบบกี่แคลวันนี้ออกกำลังกายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะถ้าแบบเวลาพาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเห็นเป็นแบบจับกิโลได้ด้วยนะ ว่าแบบเฮ้ยรอบนี้ถึงรอบเนี้ยวิ่งวิ่งวิ่งกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออมันเจ๋งมากเลยนะ นี่เราก็จะเล่นเล่นไปวนไปของพี่ชิโก้ก็จะเป็นแบบนี้เลย
เหนื่อยแล้วเหรอคะ โอ้พี่ชิโก้เหนื่อยแล้วครับ นี่ก็คือเล่นกันมาเยอะมากแล้วนะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใส่ รวมๆวนไปนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละเนาะกิจกรรมของพี่ชิโก้ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะแบบวิ่งเล่นออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำตามคำสั่งใช่ไหม ชิโก้นั่ง นั่งก่อน โอเค เหนื่อยนะคะ นี่คือพักเหนื่อย แต่ว่าตัวจับตัวเนี้ยเขาก็จะยังแบบบอกได้อยู่นะคะ เพราะเราก็ติดเอาไว้อยู่ฝั่งไหนแล้วเนี่ย อยู่ฝั่งนี้ อ่า นี่เลย เนาะเขาจะจับตัวสัญญาณ เอาจริงๆนะ มันเหมือน มันเหมือนการมินของคนน่ะ แต่อันเนี้ยมันเปลี่ยนมาอยู่เป็นแบบของน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสำหรับคนที่แบบเหมือนบอกว่า เฮ้ย น้องหมาแบบชอบหลุดชอบหนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยเขาอะไม่ได้ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ตัวนี้เขาใช้ตัวสัญญาณดาวเทียมนะคะ เขาใช้ดาวเทียมนะคะ เป็นตัวตัวค้นหาตัวจับตัวจับสัญญาณตัวนี้อยู่เลย อ่า มัน work ตรงนี้แหละ เนาะชิโก้เนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่เราจะพาพี่ชิโก้ไปปั่นจักรยานกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเราก็จะพาพี่ชิโก้ไปปั่นจักรยานเนาะ อ้าวชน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  ก็คือพี่ชิโก้เขาก็จะเหมือนฝึกการปั่นคู่กับจักรยานมาแล้วนะคะ นี่เราก็จะติดลงไปด้วยนะ
นี่นะคะ ก็จะวิ่งคู่กับจักรยานออกกำลังกาย ปั่นจักรยานพี่ชิโก้จะใช้เวลาปั่นโดยประมาณแบบ อาจจะสามกิโลหรือแบบ สี่กิโลแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ก็จะแบบแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะตอนช่วงเย็นอ่ะที่จะพาเขาออกกำลังกายปั่นจักรยาน ก็จะประมาณสักหนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ แล้วก็พักเบรก แล้วก็จะกินข้าวตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักประมาณสักหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งนะ พี่ชิโก้จะกินข้าวประมาณนี้ แล้วก็พักเบรกไป ก็แบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นกิจกรรมกันนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเนาะ แล้วก็อีกทีก็คือจะประมาณสักสี่ทุ่ม ก่อนนอน <laughs> ก็จะพาแบบ ออกกำลังกายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย สักห้าร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปั่นจักรยาน เพราะว่าพี่ชิโก้เขาชอบแบบเนี้ย ปั่นคู่กับจักรยาน ออกกำลังกายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเป็นตัวเนี้ยค่ะ ตัว Tractive ตัวเนี้ย ที่ เขาจะคอยแบบเหมือน จับแคลอรี่ของพี่ชิโก้ตลอดเวลา เราชอบ แล้วก็สามารถดู map ได้ตลอดเวลาด้วยค่ะ ว่าเขาอยู่ที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบวิ่งไปตรงไหนบ้าง คือมันค่อนข้างแม่นมากๆเลยนะ ว่าง แม่ถึงแล้วแม่ถึงแล้วแม่ถึงก่อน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  ค่ะ ยังไงถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อกันได้นะคะ ก็คือมันจะมีเว็บอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ชิโก้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ชิโก้มาบ๊ายบายก่อนเร็ว ชิโก้มาบ๊ายบายกัน สวัสดีครับ เราจะแข็งแรงไปด้วยกันนะครับ นี่